สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะพาท่านมาดูเหรียญ5 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับสี่เหรียญนี้ เป็น2 พ.ศ. อีกครับท่าน แต่ต่างพ.ศ. ก็เป็นพ.ศ. กันเองละครับท่านเพราะว่าพ.ศ. หนึ่งอยู่อันดับที่สูงนิดหนึ่งแต่พ.ศ. หนึ่งก็อยู่อันดับที่ ต่ำอยู่นิดหนึ่งครับไม่นิดนะครับเยอะมากเลยละครับเนี่ยระหว่างสองเหรียญนี้ห่างกันเป็น20 ปีเลยครับ เป็นโปนิเกิลสอดไส้ เป็นเหรียญที่โปนิเกิลใส่สอดไส้ทองแดงครับท่าน เส้นผ่าศูนย์กลาง24 มิลลิเมตรครับท่านแล้วก็น้ำหนัก 6.0 กรัมครับท่านน้ำหนัก 6.0 กรัมนะครับท่านสำหรับเหรียญ5 บาท ทั้งสองรุ่นทั้งสองเหรียญนี้2 พ.ศ. นี้ในรุ่นนี้นะครับคือพระเศียรเลยครับท่าน เป็นเหรียญที่สวยงามไม่เบานะครับ เพราะว่า ผมได้เจอมา จาก นี่ครับคือพ.ศ. ทองอันเนี่ย คือสี่เหรียญนี้ผม เก็บมาได้ตั้งนานเลยนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วครับ ตอนนั้นนี่ครับแค่ทำการล้างครั้งที่หนึ่งนะครับ ทั้งสี่เหรียญนี่นะครับ ผมเคย รับปากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆแล้วว่า ถ้าผมทำการล้างแล้วผมจะเอากลับมารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่แหละครับ แต่ที่นี่มาสี่เหรียญนะครับคนละพ.ศ.มีแค่2 พ.ศ. เองนะครับดูพ.ศ.แรกข้างบนนี่ครับนี่ครับเหรียญนี้นะครับ ดูสิครับนิกเกิล กับทองแดงครับผสมกันครับเนี่ยอยู่คนละมุมฝั่งคนละฝั่งนะครับ ผมชัดเจ๋วเลยนะครับสำหรับขอบเหรียญนี่ครับ ดูดิครับขอบเฟืองครับครบชัดเจ๋วเลยมากเลย น่าเก็บสะสมมากนะครับแบบนี้ปีพ.ศ. 2532กับท่าน นี่ครับเหรียญนี้ครับเนี่ย ผ่านมาก็นานแล้วนะครับ ถ้าเปรียบเทียบ ก็ถึงวันนี้ก็30 ปี 30 ปีคืนหลังแล้วครับเนี่ย30 กว่าปีแล้วครับเนี่ย ก็ยังสวยนะครับล้างยังไม่ออกเท่าไหร่นะครับยังเห็นรอยดำอยู่ ตอนที่ผมยังไม่ล้างครับไอ้ตรงนี้นะครับที่ว่าเห็นดำๆเนี่ยมันจะเยอะมากแล้วก็ปิด นี่ไปหมดเลยนะครับ นั่นแหละครับ แต่ตอนนี้เห็นแล้วครับเริ่มเห็นชัดเจนขึ้นมาแล้วครับถึงจะมีอยู่จุดดำๆอยู่นี่มั่ง แล้วก็อยู่ตรงนี้มั่งมันก็ยังเห็นชัดเจนอยู่เหมือนเดิมครับ เพราะว่า มันเริ่มจะเห็นชัดเจนขึ้นมาเห็นเงาวับขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับเพราะว่าครั้งแรกเองนะครับ ที่ผมทำแล้วก็เหรียญนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ครับอันนี้จะใส่แก้วก่อนเหรียญแรกเมื่อกี้นี้ครับ ใส่จุ้ยก่อนนะครับด้านนี้ครับ สำหรับด้านหน้าพระองค์ท่านครับ ด้านหน้าพระองค์ท่านคือภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังคือ รัชกาลที่9นะครับท่าน เป็นเหรียญที่สวยเอาการครับ นั่นดูดิครับ สำหรับกรอบเฟืองเหรียญนี้โอเคครับใช้ได้ครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะครับ ผมคิดว่า พี่ๆเพื่อนๆน้องๆถ้าเป็นนักสะสมตรงคงมีนะครับเหรียญแบบนี้คือเหรียญปีพ.ศ. 2532 นี้ นี่ครับเป็นปีพ.ศ.เดียวกันครับอยู่ข้างบนด้วยกันนะครับเนี่ย นี่ครับเป็นปีพ.ศ. 2532 เหมือนกันครับ แล้ววางสองเหรียญข้างบนนี้นะครับนี่ครับสอง ด้านซ้ายด้านขวานี่นะครับ เป็นปีพ.ศ.เดียวกันครับท่าน สำหรับข้างล่างเลยครับเดี๋ยวผมดูให้นะครับมันคือ นี่ดูข้างล่างก่อนครับ นี่ครับใสวิ้งเลยครับเนี่ย ล้างออกครั้งแรกแล้วครับ ใช้เวลาล้างอยู่ก็ไม่ถึงกับนานครับตีไปเลยประมาณสัก10-15 นาทีประมาณ20 นาทีนี่แหละครับ สูงสุด4 เหรียญนี้ตีไปประมาณ20 นาทีพอดีครับ นาทีละ แต่ละเหรียญก็ประมาณ 4-5 นาทีเนี่ยนะครับที่แกว่งเล่นอยู่นั่น มันก็หลุดออกไปจริงๆครับแต่ไม่ถึงกับมากครับ มันก็ยังมีรอยจุดรอยดำรอยสกปรกเปื้อนอยู่ครับยังไม่ออกครับเพราะมันผ่าน การใช้งานมามากแล้วก็ถูกแดดจากแดดตากลมไม่รู้กี่สิบปีแล้วครับมันต้องเป็น ผิดแปลกแตกต่างไปเป็นปกติเลยนะครับท่านเนาะ ดูเหรียญนี้ครับเห็นไหมรอยจุดดำยังไม่หลุดออกหมดเลย ขอบเฟืองสวยงามมากครับเนี่ยเหรียญไหมเหรียญนี้นะครับดูสิครับโอ้ยสวยงามมากเลยเห็นชัดเจนเลยครับ น่าเก็บสะสมนะครับนี่ครับ มาดูด้านหลังของนี่ครับ ประเทศไทยพ.ศ. 2541 ครับเคยรีวิวไปแล้วนะครับไม่ใช่ไม่เคย ปีพ.ศ. 2541 ครับท่าน สำหรับเหรียญนี้ครับซูมขึ้นมาใกล้ๆเลยนี่แหละครับ เหรียญนี้นะครับเคย รีวิวมาแล้ว ทั้ง4เหรียญนี้ก็เคยรีวิวมาแล้วครับแต่ตอนนั้นมันดำปีมันเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่ รอยบุบรอยบี้ก็ไม่เคยเห็นแล้วครับนี่ตอนนี้ คือ ถ้ามัน ล้างออกแล้วสด ใสวิ่งขึ้นมาอย่างนี้มันแทบจะมองไม่เห็นเลยอะไร สิ่งที่มันผิดปกตินะครับ แล้วก็ดูเหรียญนี้ครับเหรียญที่2ครับเหรียญนี้ยิ่งสวยงามมากกว่าครับ ภูมิพลอดุลยเดชด้านหน้าแล้วก็รัชกาลที่หลัง รัชกาลที่9อยู่ด้านหลังนะครับท่าน ไม่รู้จะรีบพูดไปทำไมเนาะเหมือนที่เขาบอกว่ารีบยิ่งพูดยิ่งผิดนะครับเนาะ ดูนะครับ ดูกรอบเฟืองเหรียญนี้ครับโอ้ยสวยงามมากครับเนี่ย ใช้ได้เลย ผมชอบครับแบบนี้ชอบมากเลยแบบนี้ครับ ศูนย์ด้านหลังเลยครับ ประเทศไทยพ.ศ. 2547 เช่นกันครับท่าน สองเหรียญนี้เป็นพ.ศ.เดียวกันครับ นี่ครับใสวิ่งทั้งคู่เลยนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2547 นี่ครับใสวิ่งเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ เป็นเหรียญที่ใช้ได้มากสวยงามมากครับ แบบนี้ เงาวับอย่างนี้สวยงามอย่างนี้ นักสะสมก็ชอบครับ จริงอยู่2 4เหรียญนี้ไม่ได้ติด อยู่ใน อันดับที่หายาก1 ใน 10 อันดับที่หายากนะครับท่านแต่ท่านอย่าลืมนะว่า เหรียญแบบนี้ ที่จะเห็นสวยงามใสบิงแบบนี้ท่านคิดว่าเดี๋ยวนี้จะเห็นได้ง่ายๆหรือครับ มันแทบจะไม่มีให้ท่านเห็นด้วยซ้ำ เพราะอะไรเลยครับเพราะว่า นักสะสมเขาเก็บเข้าคลังใกล้จะหมดอยู่ลำมะล่ออยู่แล้วครับท่าน แล้วท่านคิดว่าจะไปหาที่ไหนล่ะครับ ถ้าท่านอยากได้จริงๆก็มีอยู่อย่างเดียวคือไป หาซื้อ เท่านั้นแหละครับหาซื้อกับนักสะสมครับที่เราพอรู้จักเขา ก็คือขอซื้อกับเขามาดื้อๆเลยนะครับ หรือใน Shopee ครับมีครับ Shopee ที่เขาซื้อขายอยู่ ผม ก็คิดว่าจะติดต่อ Shopee อยู่เหมือนกันแหละแต่คิดไปคิดมาแล้วมัน ลองหาไปเรื่อยๆก่อนเผื่อฟลุก อะไรมั่งหรือในที่สวยๆก็มารีวิวให้พี่ให้มองให้พี่ๆน้องๆดูก่อนแล้วก็ ถ้าเราก็เก็บสะสมทีหลังอย่างนี้นะครับผมก็เป็นคนอย่างนี้แหละครับ ง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมาก ถ้าเราไม่หาไม่ได้จริงๆนะครับหายากมากจริงๆแล้วก็ ขายก็คงต้อง มีวิธีเดียวครับท่านคือ ต้องไปซื้อ จากชาวบ้านชาวช่องเข้ามาแล้วล่ะครับท่าน เพราะว่า ถ้าเราคิดจะมาหาอยู่คนเดียวแบบนี้ หาไปเรื่อยๆแบบนี้แบบพูดง่ายๆก็คือ มันไม่มีจุดหมายอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่แน่นะครับเพราะผมเล่นเหรียญอยู่แล้ว วันหนึ่งวันหนึ่งผมเจอเหรียญครับทั้งลูกค้าเอามามั่งแล้วก็ไปแลกที่ธนาคารมามั่งอย่างนี้นะครับก็ตรวจดูมั่ง อย่าง เหรียญที่ว่า ประดิษฐ์เยอะๆเยอะมากเลยเป็นร้อยล้านเหรียญอะไรเงี้ย ไม่เคยเจอก็มีครับ แต่ เหรียญที่ติดอันดับอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากเนี่ยผมกลับเจอบ่อยมันเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมก็เก็บไว้อย่างนี้แหละครับคนเรานะครับ มันอยู่ที่ความพยายามนิดนึงครับ ถ้าเราพยายามอะไรแล้วถ้าไม่สำเร็จก็พยายามต่อไป พยายามไปพยายามมาสักวันหนึ่งครับสิ่งที่เราทำไว้คาดไว้ มันต้องสำเร็จครับไม่ใช่ว่า ทำอะไรแล้วไม่ ทำอะไรแล้วมันไม่สำเร็จมันเป็นไปไม่ได้ครับ มันแต่มันอยู่ที่ว่า จะช้าหรือเร็วแค่นั้นแหละครับท่านเหมือนกับที่ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านกำลังทำอยู่นี้นะครับคือ อยากสะสมเหรียญอยากเป็นนักสะสมอยากเก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูหรือว่าเก็บไว้ยิงกำไรในวันข้างหน้าท่านคิดดูให้ดีนะครับว่า สิ่งที่เราทำอยู่นี้ มันพอได้ไหม ไม่ต้องเก็บอะไรมากมายขนาดนั้นอย่างละ10เหรียญครับท่านเหรียญ50เหรียญถ้าให้ครบร้อยก็ประมาณ20เหรียญครับ ปีพ.ศ. 2532เนี่ย20เหรียญปีพ.ศ. 2547นี้20เหรียญ เป็นของพระเศียรเหล็กนะครับแต่ละพ.ศ.นะครับเริ่มมาจากเลยครับ เริ่มมาจาก ปีพ.ศ. 2530หรือว่าปีพ.ศ. 2531ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับถ้ามีนะครับถ้ามีโอกาสเจอนะครับแต่ถ้าไม่เจอก็แล้วแต่แล้วโอเคก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้ามี ก็เก็บไว้ครับอย่างละ10เหรียญครับแต่สำหรับปีพ.ศ. 40สำหรับเหรียญ5นี้ อย่าหวังแล้วครับ ที่จะเอา10เหรียญไม่มีทางแล้วครับ ตอนนี้อยู่ที่ในมือ ของนักสะสมทั้งหมดแล้วนะครับ เหรียญที่ผ่านการใช้ก็ ตกอยู่ประมาณ <coughs> 10,000ครับ ผ่านการใช้ครับ แต่ว่า UNC นะ 13,000 14,000ไปแล้วครับ เลยไปแล้วครับเกือบ2จะ 15,000อยู่แล้วมาล่อแล้ว แต่อาจารย์ยังไม่บอกผมถามอยู่อาจารย์ไปกองกระสามา 2-3 วันก่อน ว่าเขาพุ่งขึ้นเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ตอนที่ไปประมูลกับเขาเนี่ยมันเป็นยังไงมั่งลืมถามครับเพราะว่ามีประมูลหลายอย่างครับ ทั้งเหรียญปกติธรรมดาไม่ติดอยู่ในอันดับ1 ถึง 10นะครับ แล้วก็ เหรียญที่ติดอันดับอยู่1 ถึง 10อย่างนี้ก็มีเหมือนกันครับก็ประมูลกันไปเรื่อยๆ คนที่เข้าไปประมูลก็เยอะอยู่ก็ประมาณ 400-500 ได้ยินอาจารย์พูดว่างั้นนะครับประมาณ 400-500 คน เมื่อก่อนนี้10กว่าคน พูดง่ายๆครับเมื่อ10ปีก่อนประมาณสูงสุดประมาณ50คนครับหรือ100แต่พอภาคหลังๆมานี่เริ่มจะเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับเพราะนักสะสมเนี่ยเริ่มจะเยอะขึ้น เริ่มที่จะหา เอาเก็บไว้เพื่อจริงกำไรในวันข้างหน้าอย่างนี้นะครับ คนเรา มันต้องมีความหวังนะครับไม่ใช่ว่า จะอยู่แล้วไม่มีความหวังอย่างนี้มันก็ไม่ไหวครับเช่นผมนั่นแหละ สักวันหนึ่งสิ่งที่ผมหาไว้อยู่นี่มันต้องทำให้ได้ จริงอยู่ตอนนี้ได้ยังไม่ครบครับ อย่างละ3เหรียญ4เหรียญอยู่ประมาณนี้แหละครับอย่างละนะครับ ไม่ว่าเหรียญ5เหรียญบาทเหรียญ2บาทแม้แต่เหรียญ10ครับมันจะอยู่ที่ประมาณนี้แหละครับ3เหรียญ4เหรียญ5เหรียญอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าได้ครบ10หนึ่ง ครบ10นั้นนะคงจะยากอยู่ครับ ที่ได้ครบ10จริงๆคือที่ผลิตเยอะครับปีพ.ศ. 2551นั้น เลยแล้วครับ ทั้งเหรียญบางแล้วก็เหรียญหนาครับเหรียญบางเนี่ยเลยแล้วครับประมาณ20กว่าเหรียญแล้ว สำหรับปีพ.ศ. 2551ครับ แล้วก็ปีพ.ศ. 2553ก็ อยู่ประมาณ10กว่าเหรียญครับ อันดับที่3นะครับสำหรับปีพ.ศ. 2553เนี่ย ผมก็เลย เพราะว่ามันหาง่ายครับไม่ใช่ถึงมาหาง่ายหรอกครับมันพอหาได้นะครับ มันไม่ถึงกับหมดไปสภาพหมดขนาดนั้นนะครับ